จริงหรือ ชาวกรุงศรีอยุธยาไม่ชอบต้อนรับอาคันตุกะ เพราะปิดบังว่ามีเมียหลายคน บ้านเรือนของชาวกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ในสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถูกบอกเล่าผ่านบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตจากฝรั่งเศสโดยตอนหนึ่งลาลูแบร์เล่าว่ามารยาทการต้อนรับ อาคันตุกะ ของผู้คนในทวีปเอเชียนั้นเหมือนไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าสาเหตุของเรื่องนี้เป็นเพราะเจ้าของบ้านหวงแหนปิดบัง เมียเมียของตัวเอง แต่จากความเห็นของนักวิชาการแล้ว ข้อเท็จจริงว่าด้วยเรื่องชาวกรุงศรีอยุธยาไม่ชอบต้อนรับอาคันตุกะเพราะปิดบังว่ามีเมียหลายคนอาจไม่ได้เป็นแบบที่ลาลูแบร์เข้าใจ ลาลูแบร์ราชทูตจากฝรั่งเศสบันทึกเรื่องราวและสภาพสังคมแวดล้อมของสยามไว้อย่างละเอียด ส่วนหนึ่งที่เล่าคือเรื่องลักษณะบ้านเรือนและการต้อนรับอาคันตุกะ ซึ่งลาลูแบร์เล่าว่าในสยามไม่มีเรือนแรมเหมือนประเทศอื่นในเอเชีย ขณะที่ตุรกีเปอร์เซียมีศาลาที่พักคนเดินทางอันเป็นศาลาสาธารณะที่ไม่มีเครื่องเรือนใด พ่อค้ากองเกวียนจะใช้ที่แห่งนี้พักอาศัย ส่วนการค้างแรมของอาคันตุกะจากการบอกเล่าของลาลูแบร์มีใจความว่า การต้อนรับอาคันตุกะให้พักอาศัยค้างแรมด้วย เป็นคุณธรรมอันหนึ่งซึ่งไม่รู้จักกันในทวีปเอเชีย ตามความเห็นของข้าพเจ้าก็ว่าคงเนื่องด้วยเจ้าของบ้านแต่ละแห่ง ต่างก็ระมัดระวังหวงแหนปิดบังพวกเมียเมียของตนไปตามๆกันเท่านั้นเอง ลาลูแบร์ยังวิเคราะห์ติดตลกว่าพระภิกษุต้อนรับดีกว่าเจ้าของบ้านที่เป็นพลเมืองทั่วไป ความว่า แต่โดยที่พระภิกษุไม่มีภรรยาท่านจึงแสดงความกรุณาให้ที่พักอาศัยแก่อาคันตุกะชนดีกว่าพวกพลเมือง ซึ่งเป็นคฤหัสถ์ ความคิดเห็นเหล่านี้อาจเป็นมุมมองจากการสำรวจโดยคร่าวๆจากชนต่างแดน แต่หากพิจารณาประกอบกับองค์ประกอบทางสังคมเชิงลึกแล้ว สุจิตต์วงษ์เทศแสดงความคิดเห็นอีกแบบว่าสิ่งที่ลาลูแบร์สังเกตมานั้นเป็นเรือน ขุนนาง ในพระนครศรีอยุธยาที่ไม่ต้อนรับอาคันตุกะ แล้วนำไปคิดเองว่าคงปิดบังว่าเรื่องมีเมียหลายคน แต่เมื่อพิจารณาร่วมกับสภาพสังคมเพิ่มเติม อาจารย์สุจิตต์วงษ์เทศมองว่าสาเหตุที่ไม่ต้อนรับอาคันตุกะเป็นปัญหา การเมือง อาจารย์สุจิตต์วงษ์เทศอธิบายว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาขุนนางคนใดซึ่งให้ที่พักพิงอาคันตุกะโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ย่อมเสี่ยงถูกลงอาญาข้อหาซ่องสุมผู้คนคิดกบฏได้ ส่วนเรือนชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีที่นอน และมักไปอาศัยวัดเป็นสถานที่สำหรับนอน นี่จึงทำให้ลาลูแบร์อาจเข้าใจว่าที่นอนวัดกันนั้นเพราะพระไม่มีเมีย จึงไม่ต้องปิดบังเรื่องเมีย อย่างไรก็ตามการรับรองอัครราชทูตอย่างลาลูแบร์ ในสมัยนั้นกรุงศรีอยุธยาก็สร้างที่พักขึ้นใหม่โดยเฉพาะ ลาลูแบร์เล่าว่าเขาได้พักที่ชายแม่น้ำเป็นเรือนที่พักซึ่งใหญ่โตพอสมควร เรือนนั้นสร้างบนเสาปูฟากและลาดด้วยเสื่อกก ไม่เพียงแต่จะใช้เป็นพื้นเรือนเท่านั้น ยังเป็นพื้นเฉลียงอีกด้วย ห้องโถงและห้องในนั้นแขวนผ้ามีดอกดวง เพดานผ้ามัสลินขาวริมเฉลียงเพดานลาดลงพื้นเรือนในห้องน้ำลาดเสื่อกกสานรายละเอียดและเป็นมันลื่นกอว่าที่ใช้ลาดพื้นเฉลียง และภายในห้องนอนของเอกอัครราชทูตพิเศษนั้น ยังลาดพรมเจียมทับเสื่อกกอีกชั้นหนึ่ง แต่ลาลูแบร์ยังวิจารณ์เรื่องความโอ่โถงว่า มิได้โอ่โถงมีภูมิฐานอะไรเลย หลังจากนั้นคาดว่ากรุงศรีอยุธยารับรู้สัญญาณ อาจารย์สุจิตต์วงษ์เทศแสดงความคิดเห็นว่าน่าจะเอาใจลาลูแบร์ด้วยการพาไปนอนเรือนที่เป็นตึกก่ออิฐถือปูน